ดังปึ๊ดบัดนึง
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอยู่กับบรรยากาศงามๆ
ห่างสวัสดีครับพี่น้องโอ้
เอ้า สวัสดีอ้าย
เหตุเกิดประกาศชิดครับพี่น้องครับ
เป็นหยังล่ะ
ไอ้เป็นคนที่แบบหูซึกโตไว้ดิไอ้
อือ
แบบแต่ยิ่งขี่มาเราดังซี่มัน <laughs> ไอ้โดนรถไปยังไอ้โดน
ได้ยินอยู่เอ้า
เอ๊ะ อุ้ยรถไปยังวะคนครับได้ยินเสียงไอ้ปะ
หนู บ่ กำลังเบิ่ง TikTok อยู่นะว่าหั้นแต่บัดนี้ เอ้าแอร์คือดับ
เออเดี๋ยวแอร์ดับก่อนเนาะ
แอร์ดับก่อนบัดนี้จั่งใดรถจั่งค่อยมอยลงมอยลงบัดนี้อ้าวรถเป็นหยังอีกบ่แม่นฮอดงานแล้วซะใดบุ
โทรศัพท์จะหลุดมือได้กู โทรศัพท์หลุดมือตัวน้ำตาบ
นี่
น้ำชี
ค่ะพี่น้อง
ไอ้บอกไอ้ว่ามันเราประหยัดน้ำมันเหยียบคลัตช์ดับไปเลยดิวะ
บ่ที่แรกว่าแม่นเลาปิดแอร์ซื่อๆนี่แหมพ่อใหญ่โดนเลาหั้งมักปิดแอร์อยู่
เออ พี่น้องครับพี่น้องครับอ่ะมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับเนี่ย
อุ๊ยนี่ค่ะพี่น้อง
สามศูนย์ศูนย์สาม
บอกเลขแล้ว
สามศูนย์ศูนย์สาม
อ้าย
ศูนย์สามสามสองห้าครับพี่น้องครับจัดรถครับมามันดับเส้นขัก
อ้ายถ่ายปกแหน่อ้าย อ้าย
แล้วไปยืมบทหลวงพ่อกันยืมบทหลวงพ่อกันพุ่มพุ่มสุดตัวเลยมันนี่
กัก พ่อมันดับเส้นกลาง
อา อาจารย์ตื่นบ่คะ
เนาะ พ่อ
เฮ้ยสุดตัวเลยนะ
เบิ่งเนี่ยดับเส้นกลางแม่น้ำเส้นกลางน้ำซี่ครับเนี่ย
ว่านี่เลขดังเลยได้หมู่บ้านนี่นะอ้าวเลขดังเลย
ผมสิเอาขักเหนียวผมหาลอตเตอรี่ให้ได้หรือมึงเนี่ย
<laughs> เกินเหตุ
อ้าวหวังเลยไม่ใช่นี่นี่เป็นหวังเนี่ย
พ่อ
พี่น้องพี่น้อง
บ่ได้พ่อเราทำธุระอยู่
ลงไปหวังคนเดียวนะ
เอิ้นเอ๊ะ เบิกมือพร้อมแน่แซมแซม
เออครับ
เอิ้นแล้วเบิกมือพร้อม
โอ้ยในน้อยนึงก็ลงไปไกลให้เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ยเราเป็นลงไปไกลน้อยๆนึงก็เลย
น้ำจะเป็นใส
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
มันก็มาดับหม้องสะพานอีหลีเนาะแม่เนาะ
เราลงไปอาบน้ำมันร้อนเราลงไปอาบน้ำมันร้อน
อาจารย์ตีมาเที่ยวบ่อยเดือนบ่มา
มันร้อนเมียแก้วเลย
โอ้ยเนาะ
เอ
มื้อวานอาจารย์ผู้ใดไปไอ้ไอ้คอนเสิร์ตเกาะ
ไปบ่ทีมแล้ว
ไปเกือบเบิดทีมเพิ่นฮอดก็บ่ได้นอนบัดนี้
มามื้อนี้ก็บ่ได้นอนรถทาง
มามื้อนี้ก็บ่ได้นอนแล้วนะอ้าว
จักเว้นกรรมยังกูนะ
ไปแม่ว่าบ้านป่าแม่ว่าแม่นแหละซอเฟอร์ตึกป่าคักบอก
บ่แม่ลงต้นน้ำไปเอาบัว
บังโซเฟอร์ครับพี่น้องอาจารย์โซเฟอร์ครับ
ซอเฟอร์ตึกป่าคักพวกแล้วมาจอดกลางสะพานนี่ละ
โซเฟอร์โอ้ยโซเฟอร์ครับผมครับพี่น้องครับโอ้ยผมมากเลย
แม่พร้อมโดดแล้ว
กับรถ
แซม
เขาเจ้าบ่คิดดอกว่ารถห่างเขาเจ้าก็สิคิดว่าอั่น
เขาจอดจมวิว
เดี๋ยวเราจอดชมวิว <laughs>
ข้าครับ มาทำกันครับ
ขอไปลงไปหวยขีดหน้าปะ
โอ้ยเนาะ
เป็นที่อย่าง
มีเสียงปะ ไปเฮาเพราะว่าเอาเงินเอารถปั่นไฟมา
ลงไปอาบทรายบ่อ้ายเรา โอ้ย
งานนี้เนี่ยเขาจะลดลดวันวันบนเรื่องงานนะ ครับแม่
ไปพี่น้อง มาลุ้นกันค่ะว่ารถเราสิแล้วยามใด
เวลาเวลาเวลา
ว่าน่ะ ว่าน่ะว่าน่ะ
เวลาครับพี่น้องครับ
ว่าน่ะนี่นี่ว่าดู
เอ้ย
นี่ว่าน่ะนี่
เป็นไงบัว
โอ้ยเนาะ
จุ่มคักๆเด้อ จุ่มกัน
รถไฟห้างไม่เจอยังเบิ่งดูหลายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอา เอาไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยระวัง
เอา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 อย่างกัน
รถห้าง
โอ้ยบ่ได้จอดชมวิวแล้วนี่
ดีใจครับ โอ้ย เอ้พอจุ่มหมอคักเด้อ พอจุ่มหมอคักเด้อพอมันเป็นหรอ
ฮะ
จุ่มหมอคักรถงวดนี่เอ้า
เออ
โอ้ยบอกพี่น้องเอาคักๆนะ
มันเบิดแบตนี่มันยังคือดังตับไปเดียวเนี่ย
มันมันเป็นเบิดเบ็ดแล้วพอชี้มา
อ๋อมันคือบ่ชาร์จว่ะมันบ่มีแบตติ
มันมันโมเมนเบ็ด ต้องเกี่ยวยังกับเครื่องยนต์นะครับรถรถชี้มาซื้อมันดับมาได้
ตาย
เนี่ยดับปดปานนึงครับ
อย่าว่าสายพานดัน ตัวอยู่ในเครื่องดับขาดเด้อ
วิญญาณเนี่ย
ขาดสายพานอยู่ในเครื่องนั่นน่ะกำบะเวนละ ย่างสอดดากกันแล้ว
ว่าสิไปจั่งใดล่ะพ่อ
ย่างไปเอาตัว
แต่ละเบือแต่ละเบือกูว่าตั้งแต่กูกูว่าท่านรักที่บอกว่า
อีกจักโลอีกสี่สิบกว่าโล เอ้า
อ๋อพี่น้อง นี่ละพี่น้องครับ จัดให้ครับ มีคนขายลอตเตอรี่มาชีพันตอนนี้นี่
เอาเลย
หาเลย
โอมเลยนะครับพี่น้องบุกนินทาบุกได้แล้วครับ ไปเยือนทาแล้วเนี่ย
โอ้
เอาเลยจ้า
โอ้ย
ไปรถแม่เอ้ย ข่อยอยู่กลางสะพานนี่
เอ็นนี่
เอาคือมันอยู่รถไปพุ่น
มันสิอยู่ อ้าวโอ้ยมันบ่แม่นรถกระบะไอ้คันบอกไงเนาะ
มันอยู่ได้
อยู่บ่ไป
ว่า ไอ้กับหลานสองคนอยู่ได้
เออโอ้ตายแล้วเออ ตายแล้ว
โอ๊ย
ตายแล้ว
เนาะ
พี่น้องเป็นจริงไหมล่ะครับพี่น้องครับ ชัดกักคักเลยเด้อ เป็นบ้าเป็น
ยังวะอยู่ไปห้องนั่นนี่
เป็นบ้าเป็นแก้วเป็นตัวเตียบปะเหนียว
มามาอยู่ มาอยู่สะพานเอาเพิ่น
เอาคลิปนี้ฝากพวกเราเส้นนี้ด้วยครับเด้อ
เอา
ครับไม่เราคนหนึ่ง
รถเขาเจ้ากำลังมานั่น
นานไม่เร็ว นั่นแหละครับโอ้ยต้องดัก ทีมงานกำลังมาซอยกันครับคุณแล้วครับมาอีกแล้วครับ อาทิตย์นี้ฝากพี่น้องไว้สักนิดก่อนครับเดี๋ยวไปเบิ้งพี่โดนครับหอดใจแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
ครับ ฟังได้ครับ ฮะ
ชมวิวจ้ะ
โอ้ยมาชมเลย ขี่มาให้ซื้อกระดับแม่
จอดรถชมวิว
เออพ่อ แล้วกระดับใส่กลางๆนั่นสิวะดิ บ่นั่นเสียไหนเขา ไปว่ามันเสียไหนเขาไปปั่นปั่น วันเสียไหนเขาไปห้องเครื่องเลยนะ
ใส่เสียใน
ก็เลยบ่ได้นอนไง
ใส่เสียผู้ใดรับเสียจะในไผไปใส่
ผมตาผมตาฝาดผมว่ามันเสียไหน
ปักก็เข้านะ
โอ้ยไอ้ดำเนินรายการถ่านะ
หรือว่าเฮ็ดหยังอ่ะ
ฮะ ไม่ยัง พี่น้องครับ เอาคักคักพี่น้องเอามันคักมาหน่อย ฮะ รถบัสอันพอยังยังอ่ะ
ปลาโป้บ่
มาไม่นี่พูดหนึ่งไหม
ตลาดบ่
ของอีแม่ไหม
ตลาด
ครับ
เราคือบ่จอด
โอ้ยพ่อพ่อพ่อเอาคักกัน
เราคือจะบ่จอด้ไป
โอ เราซอยยังบ่ได้เนาะต้องถามสร้างมา ครับ
เอาไป รถมาพ่วงไป
อ่าพี่น้องครับ
รถพ่วง
เอาคักเลยเด้อ
อ๋อครับพี่น้องนี่ขายหน้ามาซื้อ
เออ
ขายหน้ามาซื้อเลย
แบบ บ้านมาสอดใส่จับใส่กลางสะพาน อาแม่น้ำซีตึกพอดีเลยพี่น้อง
น้ำซีนบ่นี่
ครับ โอ้ย เอา
มาชมวิว
เสียบไปบุญเสียบมันยากเราทั้งหมด โอ้วันฟ้า
ไปไหนบ้างล่ะดิ ว่ามา โชเฟอร์มักตึงเห รถก็เลยมาจอดอยู่กลางสะพานเลย
บ่ ที่แรกหนูว่ามันเราดับแอร์เล่นซื่อๆเด้อเดี๋ยวนี้เราดับแอร์กวนเราซื่อๆเด้
บ่แล้ว
ว่าจั่งใดรถม้อยเรื่องอ้าวจั่งซี้
อืม รถเดียวกันบ่ เด้รถเปล่าที่บ้าน
โดนน้ำไหมพ่อ
โอ้ยสมพ่อได้เดือดร้อน อ่ามาใส่ครับแม่เลย ลงอ่านหน่อยสักวันน้อง
ค่ะ
ก็นี่สิครับ เอารถเขาเจ้าคือบ่พ่วงอ่ะ
อยู่ไปห่ม <laughs> ผู้ใดนอนก็ปล่อยให้เพิ่นนอนไป <laughs>
พวกเนี้ยครับ นี่ละเอาเบี้ยมา ไปที่นี่ละผมโยกกัน เบ็ดกับพี่เอาเบ็ดมาเขาจะเบ็ดลงไปทา ต้องเบ็ดกัน
โอ้เป็นตาดีใจให้
เอาลงมาเร็ว
ไปค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวก็มา
โอ
เดี๋ยว้เราสิมา
แตกสดๆลงมาเลย
เราสิมาต่อ ว่ารถเราสิเลี้ยวบ่มื้อนี้
เบิ่งอยู่สิมาดับ
ไม่แล้วกันยังสามสิบสี่สิบโล
ไปเบิ่งลอตเตอรี่ให้เด้อ
เหลือสี่สิบโลบ้านยางต่อดาก
ค่ะพี่น้องบ๊ายบาย